สวัสดีครับ พบกับ SELF Online Optical ครับ วันนี้ลูกค้าส่งแว่น Rayban มาเปลี่ยนเลนส์อีกแล้วครับ โดยในกรอบแว่นรุ่นนี้จะเป็นรุ่น RB4260D ครับ เป็นอีกรุ่นยอดฮิต ปัญหาเดิมครับ ซึ่งนั่นก็คือเลนส์ลอกนั่นเอง ก็ลอกจากอายุการใช้งานก็ตาม หรือไม่ก็จากการใช้งานไม่ว่าจะเป็นโดนคราบเหงื่อแล้วไม่ยอมแบบล้าง โดนคราบสิ่งสกปรกสารเคมีต่างๆ แล้วก็ไม่ยอมล้างทำความสะอาด ก็ส่งผลให้สารเคมีหรือกรดเกลือพวกเนี้ยก็ กัดกร่อนทำการกัดกร่อนผิวเลนส์ระยะยาวก็จะมีปัญหาแบบนี้ได้ครับ ลูกค้าเลยทำการสั่งอะไหล่เลนส์กับเรา เลนส์ที่สั่งก็เป็นเลนส์ลิขสิทธิ์แท้ครับ เพราะว่า SELF จำหน่ายแต่สินค้าและอะไหล่ลิขสิทธิ์แท้อย่างเดียวเลยครับ เนื่องจากทางแบรนด์ยังผลิตอะไหล่สีนี้อยู่ก็เลยสามารถสั่งได้ตรงรุ่นตรงสีครับ เทียบให้ดูระหว่าง เลนส์เก่ากับเลนส์ใหม่ครับ ความแตกต่าง มาเริ่มเปลี่ยนกันเลยครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็จะดำเนินการ fitting ตัวแว่น แล้วก็ล้างทำความสะอาดก่อนส่งมอบครับ SELF Online Optical จำหน่ายแต่สินค้าลิขสิทธิ์แท้และอะไหล่ลิขสิทธิ์แท้เท่านั้นครับ ดังนั้นแว่นที่คุณลูกค้าส่งมา service กับเราจะต้องเป็นแว่นลิขสิทธิ์แท้เท่านั้น ขอบคุณครับ